สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีความสับสนเกิดขึ้นเล็กน้อยกรณีของหมายเลขบัญชีที่คุณเปลวให้มาแล้วก็มีท่านผู้ฟังที่รักบางท่านเนี่ยโอนเงินแล้วเข้าไม่ได้ เดี๋ยววันนี้มีคำชี้แจงครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยถ้าใครอยากจะได้ใบอนุโมทนาบัตร หรือว่าอยากจะแจ้งว่าได้โอนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับรบกวนเข้าไปที่เพจของคุณเปลวสีเงินนะครับแล้วก็ไปโพสต์ข้อความไว้ได้เลยนะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยให้ชื่อว่าเศรษฐาคนที่เราเลือกเอง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลวบอกว่าคำพูดเนี่ย มันเหมือนกับ พญาอินทรีครับ เหมือนกับพญาอินทรีเลย แต่ไอ้ผลงานนี่สิครับ มันเหมือนนกกระจอกอะครับ พูดคำนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเปลวก็หยิบยกเอาคำพูดของเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้พูดเอาไว้ก่อนที่จะ ออกเดินทางไปเยือนประเทศจีนนะครับ เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ครับ ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตของคนไทยก็เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่ ผมจึงได้สั่งการให้นำคนของเราเนี่ยออกมาโดยเร็วที่สุดส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องรองขณะที่เรื่องการช่วยตัวประกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเท่าเทียมกัน นี่แหละครับนายกเศรษฐาเนี่ยพูดกับนักข่าวก่อนที่จะบินไปประชุมที่ประเทศจีนเมื่อวานนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม แต่ปรากฏว่าในบรรดาแรงงานไทยที่ประเทศอิสราเอลเนี่ย ตายเพิ่มรายวันนะครับแล้วก็ถูกจับไปเป็นตัวประกันนี่ก็ยังไม่มีวี่แววเลย ที่ต้องรอรัฐบาลช่วยขนย้ายกลับประเทศอีกร่วมหมื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าดูตามจำนวนกับความเป็นไปได้ในการขนกลับได้ วันหนึ่งเที่ยวหนึ่งก็ระดับร้อยคนเนี่ยนะครับเดือนนี้จะกลับหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าชาติหน้าจะกลับหมดหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เศรษฐาเนี่ยพูดคำใหญ่คำโตผมสั่งโน่นผมสั่งนี่ ถ้ามัวแต่ทำงานด้วยปากแล้วก็เก่งและไวจริงๆนะครับ อย่างเช่นบอกว่าผมใช้ช่องทางทางการทูตทางหน่วยข่าวกรองมีการคุยกันระหว่างข่าวกรองต่างประเทศและก็การทหารนอกจากนี้เนี่ยยังใช้ช่องทางที่ไม่เป็นทางการ ภาคประชาสังคมหรือ เอ็น จี โอ ที่มีเครือข่ายอยู่ในประเทศต่างๆเป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันมาโดยตลอด โดยกระทรวงการต่างประเทศก็พูดคุยกับทุกฝ่ายทั้งปาเลสไตน์และก็อิสราเอลเพื่อขอให้คนของเราเนี่ยได้กลับมาอย่างปลอดภัยและก็เร็วที่สุด อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับสถานการณ์ขณะนี้ยังไม่เป็นที่ไว้วางใจครับแต่ทุกคนที่อยู่ที่นี่และกองทัพไทยก็พยายามที่จะหาช่องทางเพิ่มมากขึ้นในการเพิ่มเที่ยวบินเอาคนไทยกลับมาให้ทันในสิ้นเดือนนี้เอากลับมาให้หมด เออฟังเศรษฐาพูดแล้วเนี่ยแม่ นายกไทยนี่คงจะเป็นพ่องทุกสถาบันนะครับใหญ่โตเหลือเกินมากบารมีครับประเทศครับโลกซะจริงๆผมสั่งนู่นผมสั่งนี่ผมสั่งผมสั่งนั่นแหละ นี่มันเข้าสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับไอ้ผมสั่งผมสั่งเนี่ยผลที่ได้มันคืออะไรเหรอครับ สั่งขี้มูกอย่างนั้นแหละครับ คนงานไทยเนี่ยตายเพิ่มทุกวันนะครับตอนนี้เฉียดสามสิบศพเข้าไปแล้ว แล้วยังมีคนที่ได้รับบาดเจ็บอีกต่างหาก ซึ่งถ้าเกิดดูจากเส้นทางการบินไปรับแรงงานไทยกลับเนี่ยนะครับ คือแทนที่จะบินตรงได้จากไทยไปอิสราเอลก็ประมาณสัก เจ็ดแปด ชั่วโมงประมาณนี้แหละแต่บินไม่ได้ครับกลับจะต้องบินอ้อมโลกเป็นสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยเพื่ออะไรครับ ก็เป็นเพราะบางประเทศเนี่ยโดยเฉพาะในอาหรับบางประเทศทั้งทั้งที่เรามีความสัมพันธ์อันดีกับเขา แต่เขาไม่อนุญาตให้ไทยเนี่ยบินผ่านน่านฟ้าของเขาเพราะอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่าปากไวงานโวของนายกเพื่อไทยคนนี้แหละครับเขาถล่มกันเนี่ยตัวเองยังไม่ทันรู้เหนือรู้ใต้เลยเลยก็แหกหูแหกตาทวิตข้อความเลือกข้างเที่ยวไปประนามข้างโน้นข้างนี้เขา กรรมมันก็เลยไปตกอยู่กับคนงานไทยคุยกับปาเลสไตน์คุยกับอิสราเอลคุยทั้งเป็นทางการไม่เป็นทางการแถมให้ เอ็น จี โอ มาช่วยอีกต่างหาก แต่ผลของการขี้โม้นี่แหละครับมันมีแต่ตายเพิ่มแต่ละวันแต่ละวันไปถ้าเกิดเศรษฐามีเครดิตกับมิตรประเทศจริงอย่างที่คุยเนี่ยนะครับป่านนี้คนงานไทยเราออกจากอิสราเอลแล้วก็ไปรอเครื่องบินของไทยเนี่ยไปรับที่ประเทศที่สามตั้งนานแล้วนะครับแต่นี่อะไรครับ แค่ขอบินผ่านน่านฟ้าเนี่ยเขายังไม่ให้เลยเราคิดสิครับ รอกลับอีกร่วมหมื่นแต่ขนกลับมาได้เที่ยวหนึ่งเป็นร้อยแค่นั้นเอง ขณะเดียวกันเนี่ยทั้งปาเลสไตน์ทั้งอิสราเอลตอนนี้กระชับพื้นที่แล้วก็ถล่มใส่กันชนิดเอาให้ถึงขั้นล้างเผ่าพันธุ์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วคนไทยเราร่วมหมื่นแล้วครับ มีที่ให้ยืนไหม มีที่ให้หลบกระสุนหลบจรวดกันสักกี่ตารางเมตรครับ นอกจากคำว่าผมสั่งกับคำคุยโตแล้วเนี่ยก็ยังไม่เห็นแววเลยนะครับว่าเศรษฐามีแผนอะไรแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้หรือเปล่าโดยคนไทยไม่ต้องเสี่ยงชนิด ห้าสิบ ห้าสิบ มีไหมครับ ผมไม่อยากพูดนะครับ ไม่อยากพูดว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชายังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เนี่ย คนงานไทยต้องไม่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้แน่นอน แผนการลำเลียงออกจากประเทศอิสราเอลจะมีทางเลือกและทำได้เร็วกว่านี้โดยใครรู้ไหมครับ โดยมิตรประเทศเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือมากกว่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับเศรษฐากับเพื่อไทยเนี่ยเป็นนายกแล้วก็เป็นรัฐบาลที่คนไทยเลือกเข้ามาแล้วนี่ครับ มันก็เหมือนกับคนกทมเลือกชัชชาติเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นแหละครับ ก็ต้องชื่นชมกันไปแล้วก็ขมขื่นกันไปถุยน้ำลายใส่เขามันก็ตกกลับใส่หน้าตัวเองตามแบบเรียนที่เรียกว่าประชาธิปไตยตกเบ็ดนั่นแหละครับ ทำเป็นพูดเท่ก่อนบินไปจีนเรื่องอื่นเรื่องรองเรื่องช่วยตัวประกันเป็นเรื่องที่สำคัญเท่าเทียมกันเศรษฐาเอ้ย สมเพชจริงๆ ถ้าเศรษฐาเนี่ยรู้จักไอ้เรื่องหลักเรื่องรองเนี่ยนะครับสถานการณ์แบบนี้สถานการณ์เช่นนี้มีชีวิตคนงานไทยเป็นหมื่นเนี่ยรอเป็นรอตายอยู่อย่างนี้มันไม่มีผู้นำประเทศไหนในโลกนี้หรอกครับที่เขาเห็นการไปประชุมต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องหลักมากกว่าการไม่ไปเพื่ออยู่ช่วยคนไทยกลับประเทศนะครับ เอาละผมอาจจะไม่ลึกล้ำในความคิดเท่าความเลิศล้ำของคนระดับนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ที่พูดคำว่าเท่าเทียมออกมาจากปากเนี่ยนะครับ พูดคำว่าเท่าเทียมโดยลืมไปว่าในรัฐบาลกูเองนี่แหละ นักโทษเท่ากันทักษิณนอนชั้นสิบสี่แต่นักโทษคนอื่นนอนในคุกเป็นนายกเดือนกว่าเดินทางไปแล้วแปดประเทศ ถามจริงๆครับ จะทำสถิติแข่งกับยิ่งลักษณ์ที่ประหนึ่งนายกรัฐบาลโลกหรือยังไงครับสามปีเดินทางไปห้าสิบสามประเทศกับอีกหนึ่งช่องมารอดเลยครับ เอาละครับ ขอวกกลับมาเรื่องของผมหน่อยก็แล้วกันหมายถึงเรื่องที่คุณเปลวพูดเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคุณเปลวบอกว่าผมได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำสาร จากวัดทรายขาวที่จังหวัดสงขลาย้ำว่าคนละวัดกับวัดทรายขาวที่ปัตตานีนะครับ เอาเรื่องศาลของวัดทรายขาวเนี่ยมาบอกมากล่าวกันให้ช่วยกันสร้างองค์หลวงพ่อทวดที่พระเทพญาณโมลีเจ้าอาวาสองค์ก่อนเนี่ยสร้างค้างเอาไว้ครึ่งองค์เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วไปเติมเต็มให้เสร็จสมบูรณ์ซะ ก็ปรากฏว่ามีผู้ศรัทธาในหลวงพ่อทวดทราบโอนเงินเข้าบัญชีวัดกันมากมายเลยทีเดียวนะครับตอนแรกเบอร์บัญชีที่ผมบอกเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ก่อนก็เลยโอนกันไม่ได้ แต่เอาละครับตอนนี้ทางวัดส่งเบอร์บัญชีใหม่มาให้แล้วนะครับแล้วท่านก็โอนกันไปแล้วด้วยผมดูจากสลิปการโอนที่ท่านส่งมาให้ทาง Facebook เปลวสีเงินแล้วก็อีกหลายๆช่องทางด้วยกันเนี่ยโอ้โห มากมายครับมากมายจนผมเนี่ยนำมาบอกกล่าวแต่ละนามแต่ละนามไม่หมดแน่นะครับต้องขอเวลารวบรวมกันแล้วกันนะครับ คืออย่างนี้ครับคุณผู้ฟังที่รักครับที่คุณเปลวพูดมาเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดท่านอยากจะได้หมายเลขบัญชีใหม่รบกวนนะครับรบกวนเข้าไปที่เพจของเปลวสีเงิน inbox เข้าไปถามได้เลยนะครับตรงนั้นจะเป็นช่องทางที่ตรงกว่าเพราะว่าคุณเปลวจะได้รู้ว่ามีใครร่วมอนุโมทนากันบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ คุณเปลวบอกว่าสำหรับท่านที่ต้องการอนุโมทนาบัตรเนี่ย ก็กรุณาระบุชื่อนามสกุลและก็สถานที่ที่อยู่ของท่านมาให้ละเอียดด้วยนะครับผมจะได้รวบรวมให้ทางวัดเขาจัดส่งมาให้ใช้เอาเป็นลดหย่อนภาษีได้ ผมก็ปลื้มใจนะครับคือไม่คิดหรอกครับว่าจะมากมายหลายท่านขนาดนี้ทางวัดเองเนี่ยเขาก็ตกใจเช้าขึ้นมาโทรศัพท์นี่ดังรับกันแทบไม่ทันทั้งวันเลยนะครับถามเรื่องเบอร์บัญชีที่สับสนกันผมเองก็ตกใจแล้วก็วิตก เพราะมีบางคนเนี่ยส่งข้อความมาเตือนผมประมาณว่า เอ๊รู้จักวัดนี้ดีหรือเปล่าระวังนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการหลอกลวงมันมีเยอะ ก็ขอบคุณที่เตือนนะครับเตือนแล้วก็ช่วยกันสร้างด้วยก็ยิ่งดีธนะทานังแปลว่าการให้การให้จบตรงที่จิตตั้งเมื่อจิตตั้งดีแล้วเนี่ยมุ่งตรงไปที่การสร้างองค์หลวงพ่อทวดกัน ไม่วอกแวกไม่ได้ให้เพราะรำคาญไม่ได้ให้เพราะว่าจุกจิกที่มีคนมาขอหรือให้แล้วคิดระแวงโน่นระแวงนี่แบบนี้ต่อให้ให้ร้อยล้านพันล้าน ทานเนี่ยประหนึ่งปลูกพืชพันธุ์ที่เขาตัดต่อต้นโต แต่มีแต่ใบไร้ดอกไร้ผล บารมีแห่งทานเนี่ยจะสมบูรณ์ดีตรงจิตตั้งขณะให้นั่นแหละครับเมื่อจิตตั้งดีแล้วเนี่ย แม้ว่าผู้รับ จะนำทานที่เราให้ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์บาปกรรมมันก็จะไปตกอยู่กับผู้รับเขาเองเราไม่ต้องไปห่วงสิ่งนั้นหรอกครับ กับรูปหล่อครึ่งองค์หลวงพ่อทวดมีที่มามีที่ไปผมเนี่ยจำได้ว่าเคยอ่านข่าวเมื่อสักปีสองปีมาแล้วนะครับก่อนที่จะลำเลียงมาไว้ที่วัดทรายขาวเนี่ย ก็เชื่อได้แหละครับในเจตจำนงที่วัดเนี่ยจะสร้างองค์หลวงพ่อทวดให้ครบสมบูรณ์ขึ้นมานี่ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับทำไมถึงไม่มีใครสร้างให้เสร็จสมบูรณ์เพราะอะไรคำตอบสั้นๆเนี่ยของผมเองนะครับของผมเอง คำตอบสั้นๆก็คือว่าหลวงพ่อทวดเนี่ยท่านรอ รอโดยประสงค์ให้พวกเราผู้มีบุญวาสนาเนี่ยร่วมกันได้สร้างเพื่อชีวิตที่สมบูรณ์ของเราทุกคนเมื่อโอกาสที่สมควรมาถึง ตอนนี้โอกาสที่ว่าเนี่ยมาถึงแล้วนะครับ ขั้นแรกช่วยกันหล่อองค์หลวงพ่อซึ่งใหญ่โตมากรองรับส่วนศีรษะครึ่งองค์นั้นให้เป็นองค์หลวงพ่อทวดครบสมบูรณ์ก่อน ผมมาแอบมั่นใจนะครับว่าสำเร็จแน่ด้วยบารมีของหลวงพ่อทวดนี่แหละครับนี่ทางวัดก็ส่งภาพถ่ายมาให้ดูเมื่อวานนี้บอกว่าคุณบรรทูลล่ำซำทราบข่าวท่านซื้อแคชเชียร์เช็คจำนวนสองล้านบาท แล้วก็มอบให้เจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรไทยสงขลาเนี่ยเอาไปถวายท่านเจ้าอาวาสพระครูสังฆรักษ์พิเชษจิตตปาโลที่หน้ารูปหล่อศีรษะหลวงพ่อทวดเลย ผมก็อนุโมทนานะครับจิตเจตนาอันแน่วแน่ของคุณบรรทูลต่อหลวงพ่อทวดเนี่ยจะเกิดพลานิสงส์ จะมีผลต่อชาติพระศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนในทางกว้างฝากเอาไว้เป็นมรดกแผ่นดินสืบไปโดยคุณบรรทูลในฐานะมัคคนายกเป็นผู้นำทางประเสริฐนะครับ อีกหลายท่านครับ ผมให้เลขาเนี่ยพยายามแกะแต่ละรายชื่อตามไลน์ตามเฟซตามเว็บทาง YouTube ของไทยโพสต์ที่ท่านเนี่ยส่งสลิปการโอนและก็แจ้งชื่อมารวบรวมเอาไว้นะครับเพื่อทยอยลงเป็นการตอบรับ อ้อเกือบลืมครับ เรื่องสำคัญที่ไม่สำคัญแต่ต้องบอกท่านอีกเรื่องหนึ่ง วันศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลา นี่แหละครับอีกไม่กี่วันเนี่ยจะครบรอบไทยโพสต์ขึ้นปีที่ ยี่สิบแปด นะครับก็ขอเชิญทุกท่านครับแวะมารับประทานอาหารตั้งแต่เที่ยงไปจนกว่าท่านจะเบื่อรับประทานไปเองนะครับที่ไทยโพสต์สำนักงานใหม่ ประชาชื่น สี่สิบหก อยู่ถนนประชาชื่นริมคลองประปาเลยนะครับมาทางเตาปูนนั่นแหละครับถ้ามาทางเตาปูนนี่อยู่ซ้ายมือ มาทางพงเพชรงามวงวานจะอยู่ขวามือระหว่างแดนชนแดนกรุงเทพกับนนทบุรี ปากทางเข้าจะมีป้ายว่าร้านไก่ย่างเขาสวนกวางนั่นแหละครับตรงเข้ามาเลยตันอยู่ตรงนั้นแหละครับ คงจะร้อนหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับก่อนกลับเนี่ยหยิบมาดามเฮงติดมือไปอาบน้ำให้ชื่นใจด้วยกันแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้เสี่ยขาวคุณวรรณชัยเนี่ยส่งมาให้เรียบร้อยหลายสิบลัง เป็นยี่สิบปีแล้วนะครับรวมแล้วเป็นพันลังแล้วแต่เสี่ยขาวไม่เคยเอาตังค์เลยสักบาทเดียวผมก็ชอบสิครับแฟนๆไทยโพสต์ก็ชอบอีกต่างหาก ถ้างานไทยโพสต์ขาดสบู่มาดามเฮงเนี่ยคงจะเซ็งนะครับงานไม่เป็นงานแน่เพราะว่ากลายเป็นของคู่กันไปแล้วนะครับ เอาละครับคุยมากไปวันนี้ ราหูยกย้ายจากให้โทษไปเป็นราหูให้คุณ แล้วก็จะคุ้มครองคนดีมีศีลมีสัตย์ พุทธะตั้งไว้ที่ลมหายใจชีวิตใหม่สุขสดใสมีกับพวกเราทุกคนแน่นอนนะครับ